สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม Nae THACHAKORN นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกการโทรใน Messenger แบบอัตโนมัตินั่นเองอันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Record Messenger Call ครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็กดค้นหาครับด้านล่างปึ๊บตัวแอปจะอยู่ที่ตัวที่2นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยปึ๊บหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองกดติดตั้งครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดใช้งานครับ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วก็ด้านล่างครับ อักษรชี้ไปด้านขวาแล้วก็คลิกเข้าไปครับผมปึ๊บคลิกอีกครับผมปึ๊บเมื่อถึงหน้านี้แล้วก็ I accept ครับแล้วก็ติ๊กเข้าไปเป็นเครื่องหมายถูกปึ๊บเสร็จแล้วนะครับไปที่ลูกศรชี้ไปด้านขวามือครับคลิกเข้าไปปึ๊บนะครับ grant permission แล้วก็คลิกเข้าไปครับปึ๊บอนุญาตครับปึ๊บอนุญาตครับอนุญาตครับแล้วก็อนุญาตครับนะครับคลิกในส่วนของ Enable Service ครับนะฮะบริการที่ติดตั้งครับแล้วก็ทำการนะครับตอนนี้ Record Messenger Call ปิดอยู่ครับแล้วก็ติ๊กเข้าไปนะครับแล้วก็นะเปิดเลยปึ๊บหลังจากนั้นด้านล่างครับตอบตกลงปึ๊บเสร็จแล้วก็ back กลับครับ back กลับอีกครั้งครับ back กลับอีกครับเราก็มาเปิด Enable Service อีกครั้งครับผมคลิกไปนะครับเสร็จแล้วก็นี่ครับ Record Messenger Call นะครับแล้วก็เปิดด้านล่างครับอนุญาตแล้วก็ back กลับครับด้านล่างครับตรงนี้ Skip คลิกเลยปึ๊บเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการตั้งค่านะครับในส่วนของตัวแอปที่สำหรับบันทึกการโทรใน Messenger โดยอัตโนมัติก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกจากหน้าจอเพื่อไปทดสอบกันนะครับเข้าไปที่ Messenger ครับแล้วเลือกเพื่อนที่จะโทรด้วยครับผมแล้วก็โทรเลยครับ สวัสดีครับคุณทัชกรตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ครับ กำลังทำคลิปอยู่ครับผมนะครับผมเดี๋ยวยกตัวอย่างแค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็ออกไปเลยครับ ยกเลิกการโทร ในส่วนนี้นะครับ เจ้าแอป Record Messenger Call ก็จะทำการ บันทึกโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูกัน เข้าไปในส่วนของเจ้าแอปเลยนะครับ นี่ครับ Record Messenger Call เข้าไปเลย และนี่ก็คือบันทึกการโทร Messenger เมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็แตะเข้าไปปุ๊บ นะครับ แล้วลองเล่นดู
สวัสดีครับคุณ THACHAKORN ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ครับ
นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะลบเราก็แตะแช่ไว้ นะครับ แล้วก็ลบเลย เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ หากมีข้อสงสัยก็ส่งมาทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ผม NAE THACHAKORN ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ